เอายกมา เอาประตูแล้วประตูแล้ว คุณหนึ่งมา เอาทั้งนี้ทั้งที่ เอาเสื้อครับ เอายกมา โอเค
หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นวิดีโอ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรลูก
มันถ่ายรูปได้ด้วย
โอเคถ่ายรูปได้ด้วยโอเค มา
แจ็คแจ็คแจ็ค
ยกมอบมอบได้ครับเลย
คนเอา
มอบเลยมอบ
สนามสารคามครับ
หนึ่งสอง
เปิดได้เวลาพอดี ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะลูกยืนอยู่นี่ก่อนถ่ายรูปทุกคน
ผู้ใดใส่เบอร์ยังจำเลยว่า
อันนี้คือจะบริถ่ายทุกคนโอเค
ถ่ายรถวิดีโอ
เห็นเบอร์เหมือนเราบอก
เบอร์วัตถุ
ป๊าดมันมาไปว่าขนาด
อันนี้เบอร์ผู้ใด
88
88พี่เต้ไอคอน
อ้าวไม่อยู่สารสิทธิ์
09 ดาบอน
ให้คน
ดาบอนเชิญเชิญ
ดาบอลครับ ดาบบอลยังแรงเร็วก็บอลเลยว่า แรงไปตะกอนบอลแรงตะกอนบอล
มาใส่ถึงมือเกียดตมกันแต่เนาะ
หนึ่งสอง
มาเตะน้ำเขาน้ำเสือ
เบอร์ 99
ใส่กี่ตรงเนาะ
วิทยากรสำลี
หนึ่งสองสาม
เอานี่ บันทึกวิดีโอไปด้วยเลยลูกโอเค แล้วก็เบอร์อะไรเนี่ย
77
77โป้งโอ้
ให้แม่นอนกับแม่เต้นหน่อย
หนึ่งสองสาม
เบอร์96
96อ้าวตกของนี่เหรอ
สุรพลนี่เลย มามอบเลยเอา
เก่าเท่านั้น
โอเค เบอร์11ผู้ใด
11ผู้ไหน
เบอร์ 11เบอร์11มาครูเจี๊ยบมารับเสื้อ
โอ้11 ครับเดียวครับ ขึ้นไหมครับไอ้ช้ำ รอได้ทุกคน
มองกล้องครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายดูหน่อย
เบอร์71ครูตะครูตะครูตะ
ได้ดูสักแมตช์ไหมมาทันสักแมตช์ไหม
เบอร์12ใครเบอร์12คน
อะไรเอา
นิกรนิกร
จะกี่ตมเข้าไป
คนมาเบอร์ไหนนะ เบอร์19เบอร์อะไรเนี่ย
19
มีไหมเบอร์19ใครเบอร์19มีไหม
เทพ
เทพมาเทพ
ถ้าเบอร์5ไม่ใช่เหรอ
พระเบอร์5 เข้าได้มาอีกสองตัวสองลาย ปะแค่ไปอีก
เบอร์8ผู้ใดเบอร์8อ่ะ
ครับ
ต้นมา
ต้น
ครับผม ก็พอเสรี พอเสรีพอเสรี
เบอร์9เอา
มารอแล้ว
ยิงนี่
ยังไงไปสไลด์กันที่ผม
รอง09
เล่นดีมากวันนี้
เบอร์44เอาสุรพลมา
ดีมา
มักสีกันเนี่ย 2 สี
อะไรนะ
ทางง่ายเห็นเบอร์เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวโอเค
ครับ สากลเบอร์23
ขวามา
เบอร์20นี่บนนะ
20ใคร20อ่ะ
เบอร์20ผู้ไหน
เบอร์20ใคร20ใคร
ปอน
แพ้เบอร์ยังเอ้ เบอร์ยังเที่ยวเบอร์ยัง ที่มาไอ้ แพ้ เบอร์ที่มาแพ้
มาเดี๋ยว
ก็พอ
ชาติ
โอเค
ครับครับ พี่เลยยัง
17สมพร พรวราศี
ครับ
ห้องกล่องห้องกล่อง
พุ่นกล้อง
เอาหนาหนา
หนาหนาเดี๋ยวหนาไหล หลังเลยหลังหนา ครับ
เอาสทวิจิตร
เจ็ดเจ็ด เจ็ด มารับเสือ
เกษมเกษม
หางเสียบก็หรอ
อ้าวสเต
มา
เตะมาเตะ
เดี๋ยวครับแล้ว ได้ครับ ได้ครับ
โมแมน
ค่ะ
ผู้ใหญ่ขี้
เสร็จแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่ขี้มาเบอร์14
ใส่ไปแล้ว เออพูดตาพูดตา ตาเบอร์
เบอร์71
71กูตา
พี่เจ๊ก็หรอ
เอาใส่เลย
ไปเลยไปเลย
ใส่เลยเพราะว่ามึงออกตัวไปก่อน
อ๋อสิโอ้ดี ใช้ไง
ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
หลังหลังหลัง
โอเคหวังว่าเรา คุณได้เข้ารอบนะคุณนี้